ตัวแรกครับเป็นแม่สาวครับวัยประมาณ แปด เดือนครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบสองบวกลบนะครับตอนหน้าพี่น้องนี่ แบ่งปันเปิดในราคาเบาๆแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับนิสัยจังเชื่องจังสี่นะครับ เปิดไว้หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับต่อรองได้ ต่อไปครับพี่น้องครับ เป็นชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ลูกวัยสามเดือนกว่า แม่ผสมสิเข้าหนึ่งเดือนแล้วครับ งัวลูกแหลกโคมนี่ครับเปิดราคาเบาๆนะครับแบ่งปัน สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับต่อรองได้ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแรงๆครับ อันแรกนี่ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวราคาเบาๆนะครับพี่น้องนะครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับมื้อนี้กะ แรกนี่มีราคาเบาๆมาฝากพี่น้องครับเป็นงัวแม่สาวครับราคาหมื่นกว่าบาทหนึ่งตัวครับตอนหน้าพี่น้อง นะครับกับงัวแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับเปิดไปสามหมื่นเอ็ดนะครับ อ่ะบรรยากาศแรงๆครับเอางัวเขาคอกแล้วก็เอาเฟืองเอาหญ้าให้เพิ่น นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งงัวน้ำกันเลยนะครับ สิเริ่มจาก แม่สาวก่อนนะครับ ตัวแรกครับเป็นแม่สาวครับวัยประมาณ แปด เดือนครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบสองบวกลบนะครับตอนหน้าพี่น้องนี่ แบ่งปันเปิดในราคาเบาๆแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับนิสัยจังเชื่องจังสี่นะครับ เปิดไว้หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับต่อรองได้ครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยต่อรองได้ครับ ส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลเด้อพี่น้องราคานี้ยังส่งฟรีให้ได้ คือแบ่งปันไปเลี้ยงอีดีครับพี่น้อง แม่สาวครับวัยแปดเดือนนะครับ เป็นบรามันลูกผสมนะครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบสองบวกลบ นิสัยค่อนข้างจะเชื่องแห้งครับนิสัยดี นะครับ นี่ครับเรียมโตงามครับล่ำโตยาว น้ำลางสุดยอดครับลามเลิกแห้งนะครับลามยาวเลย นะครับบรามันลูกผสมนิสัยเชื่องได้เบื้องน้ำกันนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ นี่เบื้องหน้าตาเพิ่นนาโหนกงามครับคลิปหูดำโคสนเข้าแล้ว นะครับเพิ่นก็จะเคยเป็น lumpy skin นะครับพี่น้องแต่ว่ากระเซ้าละเด้อนี่มีร่องรอย ชัดๆไปเลยครับ นี่ มีร่องรอยเคยเป็น lumpy skin แต่ว่าเนื้อหนังนี่ดีแห้งอ้วนนะครับลำโตยาว โดยเฉพาะน้ำล่างครับพี่น้องเบิ่งน้ำล่างเพิ่น ล่ามไปหอดนมนมสีเต่านะครับ กีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ สูงร้อยยี่สิบสองนะครับ ค่าทุกค่าทอนประกันให้สิบห้าหมื่นครับพี่น้อง อ่ะเป็นชุดแรกครับชุดที่สองก็เป็นแม่ลูกลูก ตัวผู้จังเบิ่งนำกันเด้อนะครับเบาๆกัน หันหน้ามาลูกให้น้องตักมาจับให้ <laughs> นี่เพิ่นเล่นนำกันนะครับ หน้าตาเพิ่น คลิปหูดำนะครับจมูกส้นเข้าแล้วเป็นเชือกเลยครับพี่น้องเป็นเชือกแล้วส้นในเดือนหนึ่งละ นะครับ กีบเล็บ อีหล่า หูนะครับหูหูพี่น้องนิสัยดี หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับนิสัยเชื่องเชื่องแห้งอีหลีแหละ เชื่องแบบคักๆเลย นี่ครับเนื้อหนังดีบ่จอยนะครับงวดตัวนี้ แต่ว่ามันเคยเป็น lumpy skin นะครับพี่น้องแต่ว่าก็เศร้าแล้วเด้อมีร่องรอยนี่เห็นบ่ เศร้าแล้วนะครับเศร้าแล้ว เหลี่ยมโตงามนะครับงวดตัวเป็นตัวใหญ่เป็นน่ะแม่เพิ่นเนี่ยตัวใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องอ่ะ เพศดำนะครับ เพศดำดำสนิทเลยครับล่ามมาข้างล่าง นุ่มสีเต่าครับนุ่มกระดำนะครับพ่วงหางดำ ให้น้องตักมาจับให้ครับงัวนี่จับได้ใบได้นะครับบ่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเพิ่นก็จะมีข้อร้อยลำเป็น lumpy skin เด้อ นะครับกีบเล็บ สูงร้อยยี่สิบสองครับหัวไว้เจ็ดแปดเดือนแปดเดือน สนเข้าแล้ว อ่ะเป็นชุดแรกครับสนใจโทรมานะครับประกันค่าทุกขท้อน นะครับซิป หามือแดดบรรยากาศตอนหาโมงแรง ลำโตยาวอันละ อ่ะ ปล่อยเพิ่นครับ ให้น้องตักมาจับให้มาเกาให้เพิ่น หูพี่น้องหูแห้ง หูแบบคักๆเลย อ่ะคุณจะไปเลี้ยงลูก หนึ่งหมื่นนะครับ หกพันห้าร้อยครับแม่สาวตัวนี้ครับพี่น้อง สุดยอดราคานะครับแบ่งปันไปเลี้ยงเชื่องจังสี่ นะครับ ต่อไปนะครับไปเบิงงัวแม่ลูกครับเป็นชุดต่อไปครับ ต่อไปครับพี่น้องครับ เป็นชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ลูกวัยสามเดือนกว่า แม่ผสมสีเข่าหนึ่งเดือนแหละครับ งัวลูกแหลกโค้มนี่ครับเปิดราคาเบาๆนะครับแบ่งปัน สามหมื่นหนึ่งพันนะครับต่อรองได้ น่าสนใจแห้งครับอ้วนทั้งแม่อ้วนทั้งลูกพี่น้อง สังเกตลูกเพิ่นครับตันจูรูเลย วัยสามเดือนกว่าๆนะครับ แม่เพิ่นเป็นบรามันลูกผสมไทยกลางนะครับสูงร้อยยี่สิบแปดนะครับงัวลูกแหลก ตอนนี้แม่เพิ่นผสมได้สีเข่าหนึ่งเดือนแล้วครับ ผ่านรอบแล้วนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันนะครับต่อรองได้ประกันค่าทุกค่าท้อนครับพี่น้องส่งฟรีให้ร้อยโลนะครับ ลูกเพิ่นนี่อู้พี่น้องอ้วนไร นี่ครับ ลูกชายวัยสามเดือนกว่าๆนะครับ นี่ลูกเพิ่นเพิ่นกินนมแล้วเมื่อกี้นี่ แม่เพิ่นก็มีโอกาสท้องพร้อมนะครับผสมสีเข่าหนึ่งเดือนล่ะได้ยี่สิบเจ็ดมื้อว่าครับพี่น้องเพิ่นว่ายี่สิบเจ็ดมื้อ เพศดำพ่วงหางดำนะครับอ้วน นะครับอ้วน นี่ครับปูนแกนอิงติ่งเนื้อหนังดี ลูกเพิ่นกับวู้พี่น้องเอ้ยเนื้อ สุดยอด งัวลูกแรกครับพี่น้องครับ สามหมื่นหนึ่งพันนะครับ ไปรุ่นซื้อสองในสาม แม่สูงร้อยยี่สิบแปดนะครับ นิสัยเชื่องทั้งแม่ทั้งลูก นิสัยดีนะครับนี่แม่เพิ่น นะครับงัวลูกแรกครับจมูกดำนะครับคลิปหูดำแม่เพิ่น กีบเรียบกว่าเท่าปกติครับนี่ลูกชายเพิ่น งัวลูกแหลกนะครับแกนอิงติ่งพี่น้องเอ้ยกินเก่งนะครับ นี่แม่เพิ่น นิสัยดีครับนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูก นิสัยดี นะครับซื้อไปให้ผู้เฒ่าเด็กเด็กๆเลี้ยงนะเพิ่นสามหมื่นหนึ่งพัน นี่ครับลูกเพิ่นอันนี้น่าจะหักหักคอกเพิ่น นี่หักคอก <laughs> หน่อยหนึ่ง ห้อยถลอกอันหนึ่งโอ้อ้วนอ้วนแห้ง แม่เพิ่นกะนมสีเต่าครับกินนมแล้วเมื่อกี้ กีบเล็บกว่าเท่าปกตินะครับสูงร้อยยี่สิบแปดนะครับเพศดำแกนอิงติ่งพี่น้องเอ้ยทองพูนยังมาแรง ครับอันนี้ก็มีสีขาวหน่อยนึงตรงขาเพิ่น นะครับ ลูกไส้โคมนี่ เอาของเชือกก็ลูก ของเชือกหรือเปล่า สามหมื่นหนึ่งพันครับสองตัวเนี่ย ผู้ใดจะไปเลี้ยงเด้อพี่น้องหูคือหยังหูคือเต่านี่ กินเก่งพอ งอลูกแหลก นี่ครับกีบเล็บข้อเท้าเบิ้งชัดๆไปเลยนะครับ สมได้ยี่สิบเจ็ดมือนะครับสมได้ยี่สิบเจ็ดมือที่เข้าเดือนละ เป็นชุดที่สองนะครับของแรงนี่ เป็นตะเลี่ยงโคมนี่นะครับลูกเพิ่นกสิบได้หมื่นหนึ่งหรอกพี่น้อง แม่เพิ่นกสิ <laughs> สองหมื่นกว่าบาทบ่ถึงสองหมื่นสามพี่น้องบาทนี่ลูกเพิ่นหมื่นหนึ่งละเอาสามสิบเอ็ดต่อรองได้ครับน่าสนใจ นี่ครับแม่เพิ่นฟันจับจุมองนั่งทับนะครับนั่งหน้าดี พันมาลูกจับเพิ่นมาหอยไทย หูคือเตานี่ นะครับสูงร้อยยี่สิบแปดครับแม่เพิ่นสมได้ที่เข่าเดือนนะครับสนใจกระโทรมานะครับโพมนี่ พิกัดกับอยู่บ้านสากรนิคมครับตำบลนาหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ มีแม่สาวตัวหนึ่งครับแม่ลูกโคมหนึ่ง นะครับสนใจตัวใดถือใจตัวใดกับแบ่งปันไปเลี้ยง โดยเฉพาะแม่เพิ่นพี่น้องเมืองทองบ่ต้องไปเพี้ยนยากครับอ้วน เต็มปัก ลูกนี่เพียงคัก สายเนื้อ อ้วนมันหมูครับพี่น้องพูนลูกมันตันจูรูเลยหอมหลัง หูทั้งแม่หูทั้งลูกครับอ่ะ สามหมื่นหนึ่งพันต่อรองได้ครับ อ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับพี่น้องเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยเด้อ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ห้องใหม่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับสามหมื่นหนึ่งพัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับมีฝากมาต่อพี่น้องสามตัวนะครับ สนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่จ่าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ